เชื่อไหมว่ามีคำถามเข้ามามากมายว่า คุณหนิงคุณเลือกแต่วัสดุดีๆ เอามาสร้างบ้านให้กับลูกค้าเนี่ย มัน ได้กำไรไหมถ้า จากเราที่เลือกวัสดุที่ดีๆพรีเมียมเข้ามาสร้างบ้านให้กับลูกค้าทำให้เขาอยู่กันได้ถึงรุ่นลูกรุ่นหลาน อันนั้นยิ่งเป็นผลลัพธ์ที่หนิงต้องการทำให้ลูกค้าเลยค่ะ